สวัสดีค่ะ หมวย ดร.อริสรากำลังเจริญค่ะ ปัจจุบันเป็นกรรมการมูลนิธิรักไทยค่ะ นึกถึงการคุกคามทางเพศหลากหลายรูปแบบอะค่ะ การใช้สายตา การใช้คำพูด ก็เป็นการคุกคามทางเพศได้เหมือนกัน แล้วปัจจุบันนะคะ เราสามารถที่จะไปคุกคามทางเพศคนอื่นได้ง่ายขึ้นนะคะ อย่างเช่นการคอมเมนต์ คำที่พูดถึงรูปร่างของผู้หญิง มันก็เป็นการคุกคามทางเพศนะคะ มันส่งผลเสียต่อผู้ที่ถูกคุกคาม มันฝังอยู่ในจิตใจ แล้วก็เราไม่รู้ว่ามันต้องใช้เวลาอีกนานแค่ไหนในการเยียวยา แล้วมันเยียวยาได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ วันหนึ่งเราจะลืมเหตุการณ์นั้นไปได้จริงๆไหม อย่างเงี้ยค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าตอนนี้มันเป็นปัญหาสำคัญมาก แค่เสี้ยววินาทีที่เรากดแป้นพิมพ์ แล้วก็กดส่งไปคอมเมนต์ไปอะค่ะ มันก็เกิดกรณีของการคุกคามขึ้นมาได้ เราจะลบข้อความ แต่บางคนก็แคปเอาไว้ได้ แล้วมันก็ส่งผลต่อความรู้สึกของคนที่ถูกคุกคาม อยากให้คนที่เสียหายออกมาเรียกร้องสิทธิ์ของตัวเองอะค่ะ บางทีคนที่ถูกคุกคามอาจจะไม่อยากเปิดเผยตัวเอง ไม่ไปทำให้มันเป็นคดีความ กลัวความยุ่งยากต่างๆ อยากจะฝากถึงหน่วยงานที่มีอำนาจ ไม่ว่าจะเป็นทางตำรวจเอง หรือว่าทางกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเอง ที่จะเข้าไปจริงจังกับเรื่องนี้ค่ะ เพื่อจะเป็นแบบอย่างให้คนอื่นๆ อีกหลายคนที่อาจจะคิดที่จะทำแบบนี้ ได้เห็นว่ามันมีบทลงโทษ รวมถึงอยากให้มีการปลูกฝังด้วยเรื่องของจิตสำนึกอยากจะให้หยุดคิด อยากให้มีสติก่อนที่จะคอมเมนต์อะไร ก่อนที่จะไปวิพากษ์วิจารณ์ใคร หรือบางทีเรื่องของการคุกคามทางเพศในสื่อออนไลน์ปัจจุบันนะคะ ก็คือมีการเอารูปไปตัดต่อก็มี เอารูปของคนที่เราจะคุกคามไปใช้โดยที่เจ้าตัวไม่ได้รับอนุญาตก็มี ไปพูดเสียเสียหายหายก็มี ไปติดแฮชแท็กอะไรก็ไม่รู้ ซึ่งมันส่งผลต่อชีวิตของคนที่ถูกคุกคาม ส่งผลต่อหน้าที่การงานของเขา ทำให้คนมองเขาไม่ดี ทำให้คนเข้าใจผิด แบบนี้ค่ะ ก็อยากจะให้มีสติ อยากจะให้หยุดคิดนิดนึงนะคะ ว่าสิ่งที่เราทำ ถ้าวันหนึ่งมันโดนกับตัวเรา เราจะรู้สึกยังไง เนื่องในวันสตรีสากล แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ค่ะ หมวยและมูลนิธิรักไทย อยากร่วมรณรงค์ยุติ Sexual Harassment หรือการคุกคามทางเพศ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องสนุก ไม่ใช่เรื่องตลก แต่เป็นปัญหาสำคัญ เป็นปัญหาใหญ่ แล้วนับวันก็จะทวีความรุนแรงมากขึ้น เพราะว่าเกิดการ Sexual Harassment ทางโลกออนไลน์ ซึ่งสามารถทำได้ง่าย มาช่วยกันนะคะ โพสต์รูปของตัวเองค่ะ พร้อมทั้งติด แฮชแท็ก นี้นะคะ ไม่ harassment ค่ะ